ไหมเออ นะ เออ คนอยากช่วยไม่ต้องหาข้อแม้หรอกแม่นพี่เอ อืม อ่ะพี่เอก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นเป็นเออเขาเรียกอะไรนะเป็น เอฟ ซี เขาเนาะเออแล้วก็ยังมาเม้นแบบนี้ใช่ไหมเออมันคือ คือถ้าอยากซิซอยกับซอยไปเลยอืม ก็อยากจะช่วยก็ช่วยไปเลย ก็ให้ไปเลยแล้วเขาจะใช้หรือไม่ใช้มันก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของชุดใหม่ทีมใหม่ใช่ไหมอันนี้พยายามที่จะบอกว่า ถ้าสมมุติว่าชุดใหม่ไม่เข้ามาหาครอบครัวมันก็จะเป็นแบบเดิมมันก็จะต่อสู้แบบเดิมรู้ได้ไงว่าเขาจะต่อสู้แบบเดิม นะเออการที่เข้าหาครอบครัวไม่ได้มีประโยชน์ค่ะณณชั้นนี้แล้วน่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเขาสืบไปหมดแล้วเขาเบิกความอะไรทุกอย่างทุกอย่างหมดแล้วทั้งทางที่ที่ทาง คนในครอบครัวไม่มีใครขึ้นเบิกความนะเอออย่าลืมตรงนี้แล้วการที่อยู่ชั้นฎีกาน่ะจะมาย้อนมาเรียกเบิกความคนในครอบครัวไม่มีค่ะเขาสู้กันด้วยเอกสารเออสู้กันด้วยสำนวนที่ต่อสู้กันมาค่ะ บ่แม่นว่าสิมาเบิกเอาเอาคนในครอบครัวขึ้นมาเบิกความใหม่แบบนี้ไม่ได้ค่ะอืมเข้าหาเข้าหาแล้วได้อะไร ถ้าอันพูดตรงนี้ก่อน อืมให้เข้าหาครอบครัวมันสิได้หยัง ได้ได้ข้อมูลอะไร เออ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณให้การกับชั้นพนักงานสอบสวนไปแล้วจนมีหมายจับจนมี การต่อสู้ คุณมั่นใจใช่ไหมว่าการให้การในชั้นพนักงานสอบสวนคุณให้การเป็นประโยชน์กับทางจำเลยคุณมั่นใจไหมถามก่อน ตรงนี้ นะถ้าเขาจะเอามาต่อสู้เขาก็เอาคำให้การของ ของคนในครอบครัว เออของคนในครอบครัวน่ะ จากชั้นพนักงานสอบสวนเพราะว่าในชั้นศาลไม่ได้มีใครถูกเบิกเบิกความ นะคะเออ อันนี้อันนี้ขอยก็ว่าตามความคิดของข่อยนะอืมนะ พูดตามความคิดของของหนูเอง นะ ถ้าถ้าสมมติว่าครอบครัวช่วยได้ ถ้าจะเอามามาช่วยตอนเนี้ย น้ำหนักไม่มีค่ะ อืม น้ำหนักไม่มีเพราะไม่ได้ให้ไม่ได้ขึ้นเบิกความไม่ได้มีการเอ่อเบิกความบนชั้นศาล เออ การ คำพูดของคนในครอบครัวจะมีอยู่ในสำนวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนและเป็นการทำสำนวนฟ้องอืม ค่ะตรงนั้น แล้วมั่นใจแค่ไหนว่าในการให้ ในการให้ปากคำหรือการ อ่าในการให้ปากคำของคุณในชั้นพนักงานสอบสวนน่ะเป็นประโยชน์กับเขา เออคุณอาจจะรู้ว่าทางฝั่งนู้น เขาคิดจะต่อสู้ยังไงเขาคิดจะทำอะไร แต่ในการในการต่อสู้ในในในชั้นต้นคือสำคัญที่สุดนะอืม การต่อสู้ในชั้นต้นถ้ามีอะไรคือยัดเข้าไปเลย อืม คือยัดเข้าไปเลยต่อสู้ในชั้นสำคัญที่สุดคือเป็นการต่อสู้เป็นการติดกระดุมเม็ดแรกถ้าผิดก็ผิดตั้งแต่ชั้นต้น ค่ะ อืม <coughs> ช่วยได้ค่ะ อืม <laughs> พี่ดูว่าเขาอยากรู้ว่าชุดใหม่ของป้าเป็นใครหรือเปล่าใดๆอืมในเรื่องของอ่าทนายชุดใหม่นะคะไม่มีใครรู้ เพราะมีใครรู้มีป้าหูคนเดียวเออหรืออาจจะมีคนรู้กับป้าอีกแค่เออเป็นอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เออ ท่านสองท่านเนี้ยเออแต่ว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วนะคะที่ป้าไม่เปิดเผยนะไม่ว่าใดๆก็ตามไม่ต้องออกมาพูดว่าเป็นใครเป็นชุดไหนเป็นอะไรยังไงถูกต้องแล้วนะอืม เออ อยากซิหูเห็นหยังล่ะ เออ พี่เดียวสวัสดีค่ะอืม เออไม่ ไม่รู้สิอันนี้หนูหนูไม่ใช่ว่าไว้ใจหรือไม่ไว้ใจนะแต่หนูมาพูดอ่ามาพูดเพราะว่าสิ่งที่เขาพูดอ่ะมันไม่ถูกไงเออสิ่งที่เขาพูดคือการที่บอกว่ามีข้อมูลมีอะไรอย่างนั้นอย่างนี้แล้วจะต้องมาปรึกษาจะต้องมาปรึกษาเขานะถ้าอยากจะรอดหรือถ้าอยากจะอะไรเนี่ย เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันสิ่งที่คุณมีอ่ะมันจะทำให้เขารอดจริงเหรอ อืม สิ่งที่คุณมีมันจะทำให้เขารอดจริงเหรอ ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณมีมันทำให้เขารอด คุณก็ให้ไปเลยค่ะ เออคุณให้ไปเลยคุณไม่ต้องมันมาเรียกร้องหรือว่ามาตั้งเงื่อนไขหรือว่าจะต้องมาขอบคุณคุณอะไรถ้าให้ไปแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ต้องมาอวยคุณเหรอหรือยังไงอ่ะมันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เอ่อ ไม่ใช่ การให้โดยจริงใจอ่ะคอยรู้สึกจังซี่อ่ะนะแม่เออนะหนูรู้สึกอย่างนี้จริงๆนะคุณจะมาเรียกร้องอะไรอ่ะถ้าคุณบอกว่าคุณมีข้อมูลถ้าคุณอยากช่วยจริงอ่ะคุณก็ให้ไปสิ ช่องทางหรือว่าเอ่อช่องทางหรือหนทางในการการให้อ่ะมันมันไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นอะไรขนาดนั้น เออ เยอะแยะถ้าจะให้จริงอ่ะ อืม นะ อันนี้ เออไผสิเครียดก็สร้างเด้อข่อยข่อยเว้าตาม ความคิดข่อยเออ <laughs> ไม่รู้นะเออใครใครจะโกรธหรือจะอะไรยังไงก็ หนูพูดตามตามตามสิ่งที่หนูคิดนะว่าเออคนเราถ้ามันจะช่วยกันจริงอ่ะมันไม่ออกมานั่งอ่า ออกมานั่ง หา หาข้อแม้หรือหาอะไรหรอกเออช่วยก็ช่วยไปสิ เออมาตั้งแง่ตั้งงอนตั้งเงื่อนไขอยู่อ่ะเออใช่ไหม แม่นบอพี่ดวงนะคะ เดี๋ยวเขาสิดาตัวเดอด้าก็ได้แล้วข่อยเว้าข่อยว่าข่อยเว้าถูกเด้อืมข่อยว่าข่อยว่าข่อยเว้าบ่ผิดเด้ข่อยสิมาซอยข่อยสิมาซอยสิบ่ว่าเออ แล้วแล้วข้อมูลอ่ะอืมข่อยก็บ่เห็นหรอกว่ามีอหย่างเนี่ยหนูก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรบ้างข้อมูลที่บอกว่ามีมีมีนู่นมีนี่มีนั่นน่ะ <coughs> อืม มันจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนเราก็ไม่รู้ใช่ไหมเออ มั่นใจแค่ไหนว่าการที่คานเข่าเข้าหาแล้วอ่ะ แล้วลุงจะรอดอ่ะ เออ มันมีคำนี่น้ำเด้มีคำว่าต้องค้านเข้ามาหาเพราะเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่ติดคุกเขาไม่ได้เป็นคนที่รับโทษยี่สิบหกปีอันนี้ข่อยก็เลยว่ามันบ่แม่นละมั้งคันสิว่าสิซอยเขาก็สิให้เขาค้านเข้าเข้าหาอืมถ้าจะบอบอกว่าเขาอ่า เขาไม่เปิดกว้างไม่เปิดรับเขาเปิดหมดใครมีก็ให้ปะใครมีก็รับหมดนะแต่ว่าจะใช้ประโยชน์ได้มากน้อยแค่ไหนอ่ะต้องขึ้นอยู่กับพิ วิจารณาเขาเรียกว่าการพิจารณาของอ่าของชุดใหม่ค่ะ เออสิมาให้เขานั่งตัดสินใจว่าเออถ้าถ้าคุณพูดว่า สำคัญก็คือสำคัญอย่างที่คุณพูดเหรอไม่ใช่นะเขามีชุดของเขามีทีมของเขา ค่ะมีชุดของเขามีทีมของเขาซึ่ง ซึ่งตรงเนี้ยอืมป้าเขาตัดสินตัดสินใจแทนไม่ได้